ลูกช้างจิรพรอ่องลาขอตั้งสัตย์อธิษฐานกราบอาราธนาบารมีรวมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่ ขอหลวงปู่ได้โปรดมีเมตตาอาราธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิในอดีตจนถึงองค์ปัจจุบัน บารมีรวมของพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย บารมีรวมของพระอริยบุคคลทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ขอบารมีรวมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าเป็นที่สุด ขออาราธนาบารมีทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั่วภพภูมิต่างๆทั้งหลาย ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุอันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหมยี่สิบชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้าท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่พญายมราช พร้อมด้วยบริวารพระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม โอปปาติกะทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหูวราหก เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา พระเพิง พระพาย พระพิรุณ พญายมราชพร้อมบริวาร พญาครุฑ พญานาคพร้อมด้วยบริวาร คนธรรมชาวเมืองลับแล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาน้อมนำท่านทั้งหลายมาร่วมสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิพร้อมกันกับพวกข้าพเจ้าณกาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูปัชญาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย พุทธังอารัธนานังกโลมิธัมมังอารัธนานังกโลมิ สังฆังอารัธนานังกโลมิ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตธัมมปัญโยนะโมโพธิสัตโตธัมมปัญโยนะโมโพธิสัตโตธัมมปัญโย โยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธัสมิงปาปะกโตมยาคัมมธรรมเมกตังโทสังสัพพปาปังวินัสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะธัมมัสมิงปาปะกโตมยาคัมมธรรมเมกตังโทสังสัพพปาปังวินัสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะสังฆสมิงปาปะกโตมยาคัมมธรรมเมกตังโทสังสัพพปาปังวินัสตุ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวลังคันทังสีวลีจามหาเถรังอหังวันทามิทูลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวลังคันทัง สีวลีจามหาเถรังอหังวันทามิทูลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวลังคันทังสีวลีจามหาเถรังอหังวันทามิทูลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวลังคันทัง สีวลีจามหาเถรังอหังวันทามิทูลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวลังคันทัง สีวลีจามหาเถรังอหังวันทามิทูลโตอหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวลังคันทังสีวลีจามหาเถรังอหังวันทามิทูลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส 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 พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิข้าพเจ้าจิรพรอ่องลาผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยสงฆ์ทุกชั้นภูมิพระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตโดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดูขอบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุนับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงเทวโลกยี่สิบหกภูมิอันประกอบด้วยเทวโลกหกชั้นพรหมโลกยี่สิบชั้นที่สถิตทั่วฟ้ามหาสมุทรในหมื่นแสนโกฏิจักรวาลเทพพรหมที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตพระอินทร์เจ้าฟ้าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พญายมราชพร้อมด้วยบริวารทั้งหมดทั้งสิ้น พระสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ดวงวิญญาณแห่งวีรบุรุษวีรสตรีที่คอยปกป้องรักษาประเทศไทยทั้งหลายศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัดพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระราหูเจ้ากรุงพาลีโอปปาติกะทั้งหลายพระฤาษีและดาบสทั้งหลายแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพพระเพิงพระพายพระพิรุณพญาครุฑพญานาคพร้อมบริวารคนธรรมชาวเมืองลับแลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยอธิษฐานไว้ขอเทพเทวาและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารสามสิบเอ็ดภูมิทั้งหมดทั้งสิ้นขอจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งในอดีตปัจจุบันโดยทั่วทั่วทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส ข้าพเจ้าจิรพร หนองลาผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยสงฆ์ทุกชั้นภูมิพระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตโดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดูขอได้โปรดรวมกำลังบุญบารมีสิบทัศอันได้แก่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาของข้าพเจ้าเพื่อนำมาใช้เป็นกำลังให้มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่องอันใดติดขัดขอให้คล่องตัวอันใดคล่องตัวอยู่แล้วขอให้คล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไปขึ้นชื่อว่าความอดอยากความลำบากความจนความไม่มีและการรอคอยจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้านับแต่บัดนี้ตราบจนเท่าเข้าสู่พระนิพพานเถิดและโดยเฉพาะขณะนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในเรื่องธุรกิจการงานการเงินครอบครัวสุขภาพและเรื่องอื่นๆเป็นการเบิกบุญเก่าและบุญใหม่ที่ยังไม่ให้ผลให้ส่งผลเร็วยิ่งขึ้น สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสข้าพเจ้าจิรพรอ่องลาผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดขออาราธนาน้อมนำบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยสงฆ์ทุกชั้นภูมิพระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตโดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุดขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐานสี่สิบพระปิติทั้งห้าและพระวิปัสสนาญาณเก้าขอพระกรรมฐานสี่สิบพระปิติทั้งห้า และพระวิปัสสนาญาณเก้าจงมาบังเกิดในกายทวารในวจีทวารในมโนทวารของข้าพเจ้าในกาลบัดเดียวนี้เถิดขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะเปิดโลกสามารถกำหนดจิตรู้ภาวะการต่างๆทั้งเหตุและผลอดีตอนาคตและปัจจุบันได้ทุกขณะจิตที่ปรารถนาจะรู้ขอให้เห็นภาพนั้นได้ชัดเจนแจ่มใสและพยากรณ์ได้ตามความเป็นจริงทุกๆประการเหตุอันใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้นโดยไม่ต้องกำหนดจิตแม้แต่ประการใดณกาลบัดนี้เดี๋ยวนี้เถิด สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอัพยาปโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวงอนิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตนังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคลุปัจฉยาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคลุปัจฉยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอเทวดาทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะสัตตนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ